นะครับผมกราบสวัสดีให้ชนะกันด้วยฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวทางด้านของ Rio Ferdinand Hall of Legend นะครับผมกองหลังโน1ณปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมโหมด Manager ก่อนจะขึ้น rank แชมเปี้ยนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ตึงๆทั้งนั้นบอกเลยนะครับผมก่อนอื่นเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทส่วน Star Pass 719 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ก่อนเลยก็แล้วกันครับผมในแผน 4-3-3 Attack เหมือนเดิมเม็ดแดงเทน22 นะครับผมสำหรับตัวนี้ ทางด้านของ status ภายในของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับผมนะก็จะมีทางด้านของฝีเท้า 112 นะฮะการยิง 57 การส่งบอล 88 การเลี้ยงบอลนะฮะ105 ตั้งรับ 147 นะครับผมแล้วก็สภาพร่างกาย 128 ส่วนสูง 189 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 35 นะครับผมโอ้โหถัก dreadlock ด้วยโคตรเท่ตัวนี้ skill move 3 ดาวหลอดพลังงาน 4 หลอดครึ่งนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมี Head Chop มีความเป็นผู้นำแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลัง work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับผมแต่ว่าเฟอร์ดินานด์เนี่ยเติมเกมสูงนะครับผมแล้วก็เข้าบอลเนี่ยดีมากๆแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยก็คือลงมาเล่นเกมรับได้บ่อยด้วยนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าลูกดื้อนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์ร่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของไฮไลท์กันเลยนะครับ นี่นะฮะจะขึ้นแรงแชมเปี้ยนแล้วนะครับผมนะปัจจุบันเนาะก็อยู่ตำนาน1แล้วนะฮะอีกนิดเดียวท่านผู้ชมหลังๆเนี่ยก่อนจะขึ้นทางด้านของแชมเปี้ยนเนี่ยต่อให้เจอทีมอะไรนะคือทีมเราแม่งจะจ่ายพลาดจ่ายแบบเสียบ่อยมากนะแต่ผมจะไม่ตัดนะครับผมก็คือให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับผมว่าเวลาก่อนจะขึ้นแรงเนี่ยแชมเปี้ยนเนี่ยก็คือทีมของเราอะนะฮะจ่ายยังไงก็คือจ่ายเสียจ่ายแย่หมดเลยต่อให้เป็นโยฮันครับนะฮะโรโดอาร์ไนอะไรต่างๆนานาคือแย่หมดเลยฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะมีโรนโดอาร์ไนฟานบัตเทนนะฮะกิลมาโดนะครับผมดานี่โอโมวินิซิอุสลามิเลสซาร่าปูโยเนาะแล้วก็มีทางด้านของมาลดินี่นะครับผมคันนาวาโรรวมไปถึงทิโบกูตัวนะครับผมอันนี้เป็นร่างใหม่ล่าสุดเลยเนาะ โอ้โหมาในแผน แปลกตาแปลกใจเหมือนกันอันนี้ทีมของเรานะครับผมนะก็จะมี ริโอเฟอร์ดินานด์ฮะคู่กับเซริบานะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงหลังของเรากันเนาะว่าจะแน่นขนาดไหนนะครับผมเคลียร์บอลมาฮะฟานบาเทน โรนัลโดวินิซิอุสครับผมจ่ายออกไปด้านข้างนะฮะตัดเข้าในนะครับผมโรนัลโดฟานบาเทน เลี้ยงจี้ขึ้นมาฮะ โอ้โหเฟอร์ดินานด์จิ้มได้ครับผมคาเท้าเลยครับเมื่อกี้ สายออกมาด้านข้างฮะโมฮาเหม็ดซาร่า จ่ายเข้าในฟานบาเทนหาอยู่ครับผม จ่ายออกนอกมาฮะเปิดซาลิบายังไงเกือบไปฮะเอาโอ้ยท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่คือเพื่อนฝั่งตรงข้ามนี่คือเขาโหม่งไปแล้วนะ เฟอร์ดินานด์สกัดได้ฮะหน้าแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับผมนะ โอ้โห ได้ลุ้นเลยเมื่อกี้จ่ายฮะเรียบร้อยครับผม1-0จากลูกยิงขึ้นนำของโยฮันครับนะครับผมนะ จ่ายโคตรสวยดอกนี้คือวิ่งทะลุช่องขึ้นมาเลยนะฮะ จังหวะนี้คานาวาโร่เกือบถึงบอลนะครับผมนะ แต่ว่าโยฮันครับวิ่งเข้ามาก่อนนะฮะ เรียบร้อยเลยฮะ1-0โอ้ลูกนี้จ่ายสวยกันจริงๆนะแต่ว่าเมื่อกี้นี่เฟอร์ดินานด์นะโอ้โหท่านผู้ชม เกือบไปนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ มาดูกันต่อฮะลามิเลส ซาร่าฮะจ่ายไปที่ลามิเลสครับผมตัดเข้าในฟานบาเทนจ่ายทะลุออกมา ยาวไปนิดนึงครับผม ซาร่าวิ่งเข้ามาไม่ทันฮะไตโอเฮอร์นันเดสทุ่มไกลไปฮะนั่นด้วยดูดิท่านผู้ชม ทุ่มแม่งไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะ เรียบร้อยเลยฮะ1-1ดานี่โอโมครับผมเหมือนที่ผมบอกไปเนาะ CAM ประจำเดือนสิงหาดานี่โอโม patch นี้นี่แม่งยิงดีจริงๆนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับผม AI รู้สึกว่าแม่งเก่งขึ้นนะดานี่โอโมเนี่ยแถว2คือฉลาดสุดๆนะครับผมนะ ลูกยิงแบบนี้นี่คือแบบโอ้โห เข้าไม่ทันอะคือไม่มีตัวประกบเลยอะเมื่อกี้ ดูกันต่อนะครับผม นี่ฮะกุลลิต หาตัวจ่ายแล้วครับผมโยฮันครับฮะ จ่ายออกไปด้านข้างโยฮันครับยังไงเอ่ยจ่ายให้โดหรือเปล่า เปิดบอลยาวมาฮะ โอ้โหกูตัวจับติดมือเลยนะผู้ชม เปิดบอลยาวออกมาครับผม ซาลิบา กุลิตมงออกไปครับผมนะโอ้โหลงมาช่วยเกมรับด้วยนะฮะ นี่นะใครที่บอกกุลิตไม่ช่วยเกมรับนะครับผมนะลงมาตำแหน่ง CB เลยเมื่อกี้ จ่ายทะลุขึ้นมาครับผม ให้กับโยฮันครับเปิด โอ้โหจับติดมืออีกแล้วทีโบกูตัว ของจริงว่ะตัวนี้ จบครึ่งแรกไปครับผม1-1นะฮะ ถือว่าสูสีนะครับผมนะผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะ โอ้โห สนุกเลยเกมนี้ เป็นฝั่งเรานะครับผมได้เคลียร์นะฮะ โรนัลดินโญ่จ่ายออกมาลูกกุลิต ทะลุขึ้นมาครับผม ดูดิ นี่ขนาดจ่ายธรรมดาธรรมดานะผู้ชมนะ คือยังเสียบอลนะ ยังไงฮะตอนนี้ดานิโอโมจ่ายมาฮะกิมาโด ลามิเลส โดหาจังหวะจ่ายอยู่ครับผมซาร่า กุลิตดัดได้ฮะ เตโอนี่หุบเข้ามาในตำแหน่ง CDM แล้วปัจจุบันยังไงเอ่ยจ่ายได้นะ จ่ายลึกไปนิดนึงครับคนดู สกัดได้ฮะซาลิบา โดยังไงเอ่ยโอ้โหจริงๆมันจ่ายให้เอ็มบัปเป้ได้นะมันไม่จ่ายครับผมท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดู AI บางรอบนี่คือก็ทุกตัวเลยนะทีมเราอะ คือถ้าเกิดว่าบางรอบนี่ AI ฉลาดต่อให้จ่ายยากแค่ไหนนะครับผมแม่งก็แบบมันก็จ่ายได้อะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่า AI รอบไหนนี่ต่อให้มีนักเตะที่เก่งที่สุดอยู่ในทีมนะครับผมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละยิ่งถ้าเกิดว่าจะขึ้นแรงค์นะฮะระดับแบบ แชมเปี้ยนอะไรเงี้ยโอ้โห สุดๆเลยครับผม AI บางรอบนี่เราต้องยอมรับอะนะอันนี้เอาออกก่อนนะครับผมนะไม่เปลี่ยนนะฮะ กุลิตดูดิ โอ้โหยังได้อยู่ครับผมเกือบไปละ โยฮันครับยังไงเอ่ย หาจังหวะจ่ายอยู่ครับผม น่ะดูดิท่านผู้ชมมันจ่ายอะไรของมันวะเนี่ย คือจ่ายง่ายๆก็ได้นะเอาจริงๆนะ <laughs> แต่มันทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไงคนดู จริงๆเรามีจังหวะจบเนี่ยเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าคือมันจ่ายเสียกันแบบง่ายๆเลยอะนะครับผมนะ นี่นะฮะ ตัดขึ้นมาครับผมเนี่ยดูดิ โยฮันครับก็คือแบบจ่ายคืนให้กองหลังเขาเฉยเลยอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย ปล่อยออกเฉยเลยอะไรเงี้ยนะครับผมนะคือบางครั้งบางทีอ่ะที่เราบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไปใช้ตัวนั้นตัวนี้แล้วทำไมรู้สึกว่ารอบนี้มันกากจังเลยอะไรเงี้ยนะครับผมจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่นักเตะนะมันอยู่ที่AI ในรอบนั้นๆนะครับผมว่า AI ในรอบนั้นๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเหมือนที่ผมเล่นในรอบนี้แหละนะครับผมคือบางครั้งบางทีมันจ่ายพลาดจ่ายเสียเนี่ยมันเป็นปกติของโหมด Manager อยู่แล้วนะโอ้โหอัตราการส่งบอลของเรา 81% เลยนะการครองบอล 52 นะครับผมนะแล้วก็เนี่ยครับผม ถือว่าโอเคเลยนะ เฟอร์ดินานด์นะ 6.9 เจาะไม่ค่อยเข้านะครับผมแต่ว่าลูกที่ตีเสมอก็คือเป็นลูกยิงจากเสา2เนาะ ยิงจากแถว2นะผมยิงระยะไกลนะก็คือแบบ กันยากนะครับผมไม่มีตัวประกบด้วยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับเฟอร์ดินานด์เนาะโอ้โหลูกเมื่อกี้นี่ก็เกือบเข้านะครับผม อยู่หน้าปากประตูเลยอะนะฮะเกือบที่จะโดนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าสามารถที่จะสกัดได้นะโอ้โหเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเฟอร์ดินานด์ไม่สกัดก็โดนมง เต็งๆเข้าไปเลยนะเมื่อกี้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆท่านใดที่จะ หามาใช้นะครับผมก็สามารถซื้อมาใช้งานได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเม็ดส้มเทนสัก30เนี่ยผมว่าน่าจะเก่งขึ้นมาอีกเยอะอยู่เพราะว่าเม็ดแดงกับเม็ดส้มเนี่ยผมบอกเลยว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะเม็ดแดงนี่คิดว่าเก่งอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าไปเม็ดส้มเทน30เนี่ยยิ่งเก่งเข้าไปอีกนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าใครมองว่าเม็ดแดงกับเม็ดส้มเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่จริงถ้าเกิดว่าเม็ดแดงกับเม็ดส้มไม่ต่างกันเนี่ยก็คือเกมมันน่าจะทำมาถึงแค่เม็ดแดงก็พอแล้วนะฮะ มันคงไม่ทำเม็ดส้มมาหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดแดงกับเม็ดส้มต่างกันเยอะมากนะครับลองไปใช้งานกันดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะฝากด้วยกันร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ Power กาชาลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะฮะอยากดูตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเงินภาษีมันพอเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาให้นะฮะช่วงนี้ก็เก็บเงินอยู่นะครับผมภาษีอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรเนาะอันไหนที่ทำให้ได้ก็จะทำให้นะฮะอันไหนที่ทำไม่ได้ก็รอไปก่อนนะครับผมไม่นานเกินรอเดี๋ยวทำให้แน่นอนไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม